กรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุข ขอเชิญรับบริการตรวจวัดความดัน ตรวจสุขภาพ และตรวจเบาหวานฟรี ในงานมหกรรมตรวจวัดความดันป้องกันภัยเงียบ ในวันอาทิตย์ที่ 2 กันยายน ตั้งแต่เวลา 6:30 น.ณ สวนลุมพินี และขอเชิญผู้ที่มีอายุ 35 ปีขึ้นไป รับบริการตรวจวัดความดันโลหิต ในสัปดาห์รณรงค์ตรวจวัดความดันโลหิตทั่วไทย ระหว่างวันที่ 2-8 กันยายน ณ สถานบริการสาธารณสุข และจุดตรวจความดันใกล้บ้านทั่วประเทศ
ช่อง7สี ทีวีเพื่อคุณ
คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมรายการมด จบแล้วชมรายการด้วยรักจากแม่ ต่อด้วยเด็ดเด็ดเจ็ดสี และรายการบอกเล่า 90 ค่ะ